เรามาแว็กโซ่จักรยานกัน อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะมาแว็กโซ่จักรยานของเรากันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดลองกันในครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับเรื่องของการหล่อลื่นโซ่จักรยานของเรามันมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ แล้วก็การ wax นะครับก็มีมาพอสมควรแล้วนะ แต่ว่าไอการ wax โซ่จักรยานเนี่ยมันจะเหมาะสมกับเราหรือเปล่านะครับ ต้องคอยฟังดูแล้วกัน แล้วก็ลองพิจารณาดู เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วก็มันเหมาะกับเราหรือเปล่า ซึ่งการแว็กโซ่จักรยานนะครับ วันนี้เราก็จะทดลองทั้งเรื่องของแว็กซ์ต้ม อันนี้นะครับก็เป็นพาราฟีนต้ม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาลองต้มแว็กซ์ของเรากันเลยนะครับแล้วเอาโซ่ใส่เข้าไป แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราก็จะมาทดลองแว็กซ์ที่เป็นแว็กซ์เหลวแบบนี้นะครับ หรือว่าแว็กซ์แบบหยอดนะครับว่าอันไหนมันเหมาะกับอะไรยังไง แต่ว่าเรื่องของข้อดีข้อเสียนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงท้ายแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังทั้งหมด แต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาดูขั้นตอนวิธีการนะครับในการเตรียมพร้อมนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ อย่างแรกคือการที่เราจะมาแว็กโซ่นะครับ อย่างแรกคือเราก็ต้องเตรียมเรื่องของโซ่นะครับ ต้องล้างให้สะอาด ซึ่งต้องเน้นนะครับว่าต้องล้างไม่ว่าจะเป็นโซ่เก่าโซ่ใหม่โซ่แบบป้ายแดงยังไงก็ต้องล้างนะครับ เพราะว่าโซ่ที่เรียกว่าเป็นโซ่ป้ายแดงนะครับ มาจากโรงงานเนี่ยก็จะมีจาระบีต่างๆที่ห่อหุ้มหรือว่าเคลือบไว้อยู่นะครับ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยซึ่งวิธีการล้างโซ่นะครับ ผมก็เคยทำไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการล้างแบบรวดเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะล้างให้สะอาดกิ๊บๆนะครับ มีหลายวิธีเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะมาทดลองวิธีนี้กันนะครับ นั่นก็คือวิธีการเขาเรียกว่าวิธีการสามน้ำนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เริ่มจากการถอดโซ่จักรยานของเรานะครับ ออกมาล้างนะครับ โดยเราเอาเบนซินนะครับ จะเป็นเบนซินโซฮอล์ก๊าซโซฮอล์อะไรก็ได้นะครับใส่ไว้ในภาชนะนะครับ แนะนำว่าควรที่จะใส่เป็นขวดโหลแก้วจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ในขวดพลาสติกก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมั่นใจว่าขวดพลาสติกนั้นเป็นพลาสติกที่จะไม่ถูกทำลายหรือว่าย่อยสลายด้วยพวกแอลกอฮอล์หรือว่าเบนซินที่เราใส่ไปนะครับ หลังจากที่เราเตรียมภาชนะของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่เบนซินของเรานะครับ พร้อมด้วยโซ่ที่เราถอดมาเรียบร้อย ใส่ไว้พอเรียกได้ว่าท่วมโซ่ของเราก็พอนะครับ เขย่านิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็โอเคแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทำความสะอาดชิ้นส่วนของจักรยานของเราชิ้นส่วนอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีนผีจ็อกกี้ต่างๆ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยไปเลยนะครับในทีเดียว แล้วก็สำหรับโซ่ของเรานะครับที่เราใส่ภาชนะหรือว่าใส่ขวดโหลของเราไว้ก็หมั่นเขย่าอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็พยายามที่จะเขย่าทุกสิบห้านาที ยี่สิบนาทีเขย่าทีหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้โซ่ที่ออกมาใหม่กิ๊บๆนะครับ แล้วเราก็มาล้างน้ำแล้วก็เช็ดให้สะอาดนะครับ จะสังเกตว่าโซ่นี่สะอาด ค่อนข้างมากเลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะยังมีคราบที่ติดผ้าอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่สองเราก็จะใช้นะครับเป็น degreaser นะครับ หรือว่าเป็นพวกน้ำยาทำละลายต่างๆนะครับ หรือหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถที่จะใช้น้ำผสมแฟบก็ได้นะครับ เอาออกมาแล้วก็มาถูความทำความสะอาดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกก็คือใส่น้ำสองเลย ใส่ภาชนะอีกหนึ่งอัน แล้วก็ degreaser นะครับ เขย่าทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเหมือนในขั้นตอนแรกเลยครับ หลังจากเราได้น้ำที่สองนี้แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ เพื่อความสะอาดกิ๊บๆเลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของน้ำยาเบนซิน น้ำมันเบนซินของเรานะครับ แล้วก็ในตัว degreaser ทั้งคู่นะครับก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะเอาน้ำมันต่างๆนะครับให้ออกไปให้หมดนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยเอาไปใส่ภาชนะที่สามนะครับ ซึ่งนั่นคือแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เราสามารถที่จะไปหาได้ตามพวกร้านวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ ก็มีนะครับ แล้วก็น้ำทั้งสามอย่างนี้นะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ จริงๆเราเอากลับมาใช้ซ้ำใหม่ได้ในอนาคตนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเก็บให้มิดชิดนะครับ ปิดฝาให้แน่น แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอามากรองก่อนที่จะเอาไปเก็บนะครับ เราวิธีการกรองก็คือเราเอาน้ำของเรานะครับ อาจจะเทผ่านกระดาษกรองกาแฟต่างๆก็ได้นะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ในอนาคตต่อได้แล้วครับ หลังจากที่เราได้โซ่ที่เรียกได้ว่าสะอาดปิ๊งๆแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญของเรานะครับ นั่นคือการใส่แว็กซ์หรือว่าการต้มแว็กซ์ครับ ไปดูกันเลย โอเค หลังจากที่เราโดนคุณแม่บ้านด่าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ย้ายออกมาที่ครัวไทยหลังบ้านนะครับ จะได้ไม่เลอะเทอะนะ เริ่มจากการตั้งน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เราก็เอา wax นะครับ ซึ่งก็เป็น wax Secret Chain Blend by Silca นะครับ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็รอจนกว่าเจ้า Paraffin Wax นะครับ จะละลายออกมานะครับ ซึ่งผมว่าของ Silca เขาทำสะดวกดีนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปเลอะเทอะภาชนะอื่นๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ไปทั้งพลาสติกกันร้อนแบบนี้ได้เลยเอาละเริ่มละลายแล้วนะครับ มีบุ๊บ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 โอเค ในระหว่างรอนะครับ เราก็เอาโซ่ของเราออกมาล้างน้ำเปล่า โอเค อย่าลืมไอ้เจ้าข้อต่อเล็กๆด้วยนะ แต่สังเกตว่าในแอลกอฮอล์ของเราก็จะมีแบบเศษ อันนี้เป็นเศษแบบผงเล็กๆ หรือว่าเป็นเศษเหล็กที่มันถูกเสียดสี แล้วก็กระเด็นออกมาแล้วเราก็เอาไปเช็ดให้แห้ง เดือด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 ปึ๊ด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 แล้วแต่ข้างในเนี่ยยังไม่ละลายดีนะครับแต่เรารอให้มัน ละลายกว่านี้หน่อยโอเคผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับดูเหมือนว่าแว็กซ์ละลายหมดแล้วนะอ่าข้อควรระวังดีกว่านะครับก็คือสำหรับอย่างซิลก้าเนี่ยดีอย่างหนึ่งที่เขาให้ถุงร้อนมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดบางยี่ห้อที่เราไม่มีถุงร้อนเราจะต้องต้มเองนะครับก็ระวังนิดนึงอย่าให้อย่าให้แว็กซ์มันไหม้นะครับแต่อย่างเงี้ยเราต้มผ่านน้ำแล้วก็มีถุงร้อนเนี่ยมันก็จะไม่ไหม้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อคิดนะก็คือถ้าเกิดว่าเราทำแบบเนี้ยควรจะแบบทำไปเลยอาจจะทำไปเลยถ้ามีโซ่หลายเส้นนี่ครับก็ทำไปเลย สองสาม เส้นนะครับแล้วก็เก็บไว้ได้นะหรืออาจจะหุ้นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ทำทีเดียวแบบหลายๆอันนะครับเก็บไว้ก็ท่าทางจะดีนะครับจะได้ไม่เสียเวลา เอาล่ะเริ่มขั้นตอนต่อไปของเรากันข้างในนะครับก็ละลายหมดแล้วนะเป็นน้ำหมดเลย เบาแก๊สเบาแก๊ส แล้วเราก็เอาโซ่ของเราเนี่ยใส่ลงไปเลยแต่ขอตั้งขานิดนึงดีกว่าไม่ถนัด โอเค Siri set an alarm for ten minutes.
I've set an alarm for eleven thirty-five A M.
โอเคครับอีกสิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะเอาออกใกล้ได้เวลาละสาเหตุที่ต้องทิ้งโซ่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเพราะว่าเราต้องการให้อุณหภูมิของตัวโซ่นะครับกับอุณหภูมิของตัวแว็กซ์นะครับใกล้เคียงกันมันจะได้สามารถที่จะเกาะติดง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าโซ่มันเย็นแล้วก็แว็กซ์มันร้อนเนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็ลอกมันก็หลุดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับให้อุณหภูมิมันใกล้เคียงกันแล้วก็ตอนเอาออกนะครับอย่าเอาออกทีเดียวเลยเราจะต้อง ปิดไฟดับไฟนะครับแล้วก็ค่อยๆให้แว็กซ์นะครับมันค่อยๆลดอุณหภูมิลงจากตอนนี้นะครับสมมุติว่าร้อยกว่าองศาใช่ไหมครับเราก็จะเราก็จะรอจนกว่าแว็กซ์นะครับมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ องศานะครับแล้วก็เราก็ค่อยเอาโซ่ของเราออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาโซ่ออกในขณะที่แว็กซ์มันร้อนจัดนะครับเวลาเราออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับแว็กซ์มันเหลวจนมันไหลหยดติ้ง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 นะครับแว็กซ์ที่อยู่ตามข้อต่อก็จะไหลลงไปด้วยเพราะฉะนั้นก็น่าเสียดายก็เลยนะครับเราควรที่จะ เรียกได้ว่าดับไฟก่อนนะครับแล้วก็รอให้แว็กซ์ค่อนข้างเย็นลงนิดนึงก่อนไม่ต้องเย็นถึงขนาด เย็นสนิทนะครับเอาละได้เวลาละก็หลังจากที่เราดับไฟนะครับเราก็จะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีสังเกตง่ายๆคือตรงแว็กซ์ข้างในนะครับมันจะเริ่มมีไขขึ้นมาแล้วเราก็ดึงเจ้าโซ่ของเราออกมาได้ละ แขวนไว้นะครับให้ พวกแว็กต่างๆมันหยดมันที่มันเกินมาไหลติ้ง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  ก็ ในระหว่างที่มันยัง อุ่นๆอยู่นะครับเราก็อาจจะเอา ผ้าเช็ดทางด้านนอกเฉพาะด้านนอกนะของโซ่ไว้หน่อยเพื่อความสวยงามเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้จะเป็นที่ต้องมีแว็กซ์หรือว่าน้ำยาอะไรหล่อลื่นมันโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โซ่ของเราก็ ออกมา นี่จะค่อนข้างที่จะแข็งโป๊กๆแบบนี้นะครับ ถ้าจับดูแล้วจะมีความแบบ แข็งมากเลยอ่ะมันจะไม่นิ่มเหมือนเหมือนเก่านะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปใช้งานก็อย่าลืมเราก็ต้อง คอย หักข้อของมันนะครับให้มัน หักตามข้อต่างๆให้มันนิ่มนวลแล้วก็ หลังจากที่ใส่ไปแล้วเนี่ยครั้งแรกที่ใส่นะครับไม่แนะนำให้ไปขี่เทรนเนอร์นะเพราะว่ามันจะมีพวกขุยต่างๆนะครับที่ ที่อยู่ตามข้อต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดออกมาหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันจะแข็งๆอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็ขุยต่างๆมันก็จะค่อยๆหลุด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 ออกมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นครั้งแรกนะครับเอาออกไปขี่สัก ห้าโลสิบโลมันก็จะหมดไปนะครับตามขุยต่างๆแบบนี้ ตึ๊ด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 เห็นไหมมีขุยแบบนี้ โอเค นอกจากวิธีการต้มแว็กซ์แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถใช้แว็กซ์แบบหยอด ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดเล็กของ Silca นะครับ จะเป็นขวดสี่ออนนะครับ เป็นขวดเล็กของเขา ซึ่งวิธีการหยอดนะครับก็ทำได้สองแบบ แบบแรกนะครับ เราก็คือเอาน้ำยานะครับใส่ถุงซิปล็อกถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ใช้วิธีคล้ายๆกับการต้มนะครับ เอาโซ่ของเรานะครับที่สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าไปจุ่มหรือว่าเอาเข้าไปเขย่าในถุงซิปล็อกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรออะไรครับ ก็คือเสร็จแล้วก็เอาออกมาได้เลย ให้แว็กซ์นะครับมันหายหยดติ้งๆเสร็จเรียบร้อยให้มันแข็งตัวนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปใส่บนจักรยานได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะง่ายนิดนึงนะครับ หรือว่านะครับอีกอย่างนึงก็คือหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาโซ่นะครับใส่บนจักรยานเลย แล้วก็นั่งไล่หยอดทีละข้อเหมือนน้ำยาหยอดโซ่ปกติครับผม ตอนนี้เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ เรื่องของข้อดีข้อเสียของ wax โซ่จักรยานนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ข้อดีก็คือสามารถที่จะลด friction นะครับ หรือว่าลดแรงต้านนะครับทำให้เรียกได้ว่าเราใช้วัตต์น้อยลงในการปั่นนะครับ ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ข้อมูลนี้ก็มาจากทางเว็บไซต์ของ Friction Facts นะครับ เขาเรียกได้ว่าเป็นเว็บไซต์กลางที่คอยวัดผลเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาหล่อลื่นต่างๆ หรือว่า wax ต่างๆนะครับเขาก็ได้จัดอันดับนะครับ Silca นี้ก็ถือว่าเป็นอันดับสองเลยนะครับ ในเรื่องของความลื่นของตัว wax นะครับ แล้วก็การใช้งานที่คงทน ส่วนอันดับหนึ่งนะครับ Molten Wax นี่ก็ราคานี่ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับ ข้อดีที่สองนะครับก็คือเรื่องของความสะอาดนะครับ wax เนี่ยมันจะไม่เหมือนน้ำมัน มันคือมันจะค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ เราเวลาที่เรา ใช้ไปแล้วนะครับโซ่เราไปจับโซ่นะครับมันก็จะไม่ดำติดมือเหมือนน้ำมันหล่อลื่นที่เป็นประเภทน้ำมันนะครับหรือว่าบางคนนะครับออกทริปออกอะไรจะสังเกตว่าด้านหลังจะมีรอยสักเป็นรูปตะขาบอยู่นะครับสำหรับแว็กซ์เนี่ยก็จะไม่มีนะครับเพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมของน้ำมันผสมอยู่มันค่อนข้างที่จะ แห้งแล้วก็สะอาดครับนั่นคือข้อดีที่สองข้อดีในเรื่องของความสะอาดเนี่ยนะครับก็รวมไปถึงไม่ต้องล้างบ่อยนะครับ การที่เราแว็กซ์หรือว่าต้มแว็กซ์แบบนี้นะครับเราทำทุกประมาณ สามถึงห้าพัน โลถึงทำครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องมาทำบ่อยนะครับและเวลาทำความสะอาดแว็กซ์นะครับเราก็แค่เอาผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับหมุนทำความสะอาดด้วยผ้าสะอาดผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับหมุนโซ่จักรยานแค่นี้เองแล้วก็หยอดเติมของใหม่เข้าไปเท่านั้นเองนะครับข้อดีที่สามของ wax นะครับก็คือเรื่องของการยืดอายุการใช้งานของโซ่นะครับปกติแล้วเนี่ยก็โซ่เราก็ต้องเปลี่ยนทุกบางที ห้าพัน หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะเริ่มยืดเริ่มอะไรแล้วจากการทดลองของทาง Friction Facts กับหลายๆเว็บไซต์นะครับเขาก็บอกว่าข้อดีหลักๆของ wax นะครับก็คือยืดอายุการใช้งานของโซ่นะครับโซ่ของเรานะครับอาจจะมีอายุการใช้งานที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่เรื่องของสภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของอุณหภูมิวิธีการปั่นของเรานะครับฟ้าฝนเป็นยังไงนะครับแล้วก็ข้อดีที่สี่นะครับพูดถึงเรื่องของฝนนะครับ น้ำยาประเภทที่เป็น wax นะครับมันค่อนข้างที่จะคงทนกับเรื่องของสภาพอากาศสภาพแวดล้อมนะครับเวลาไปเจอฝนเจออะไรมันไม่ชะล้างออกไปหลุดออกไปเหมือนกับเรื่องของน้ำมันนะครับแล้วก็ข้อดีที่ห้านะครับมีให้เลือกทั้งเรื่องของ wax ประเภทต้มแล้วก็ wax ประเภทหยอดนะครับสามารถที่จะเลือกได้ตามความเหมาะสมหรือว่าการใช้งานของเราครับผมก่อนที่พูดถึงเรื่องของราคานะครับเรามาดูข้อเสียกันนิดนึงดีกว่านะครับแน่นอนนะครับทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับข้อเสียนะครับอย่างแรกที่ผมนึกได้ก็อายุการใช้งานในการเติม wax นะครับ wax เนี่ยครับไม่เหมือนกับน้ำมันหยอดโซ่ wax เนี่ยเราต้องคอยเติมอยู่เรื่อยๆนะครับก็คือทุกสามร้อยกิโลเมตรเราก็ต้องคอยหยดเติมนะครับแต่ว่านะครับการเติม wax นะครับมันไม่ไม่ต้องชโลมเยอะแยะมากมายจากเว็บไซต์ของทาง Silca นะครับเขาบอกว่าแค่สิบสองหยดนั่นเองก็คือหยดทางด้านบนโซ่นะครับหกหยดทางด้านล่างโซ่นะครับหกหยดแล้วก็หมุนไปแค่นั้นนะครับทำทุกสามร้อยกิโลครับ แต่ว่านะครับในการล้างโซ่นะครับก็ไม่ต้องล้างบ่อยเท่าเรื่องของน้ำยาหล่อลื่นที่เป็นน้ำมันครับผมเพราะว่า ห้าพัน โล สามพัน โลถึงจะล้างทีครับข้อเสียที่สองที่ผมนึกออกนะครับก็คือค่อนข้างที่จะยุ่งยากหรือว่าวุ่นวายกับการต้มแว็กซ์ในครั้งแรกนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์แล้วเราต้องล้างตัวโซ่ให้แบบว่ากริบที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับสิ่งสำคัญก็คือการล้างโซ่นะครับต้องทำให้ดีเลยมันจะได้อยู่ได้นานโอเคข้อเสียสุดท้ายนะครับที่ผมอาจจะนึกได้ก็คือเรื่องของราคาเริ่มต้นในการที่จะ wax นะครับมันอาจจะแพงกว่าในเรื่องเกี่ยวกับ wax ที่เป็นประเภท ไม่ใช่ แพงกว่าน้ำยาหล่อลื่นที่เป็นประเภทน้ำมัน เพราะว่าสำหรับเจ้า Secret Chain เนี่ยนะครับก็ตกอยู่ที่ถุงละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท Super Secret Chain Lube เนี่ยนะครับแบบน้ำหรือว่า wax แบบน้ำนะครับก็ตกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับขวดใหญ่ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทสำหรับขวดเล็ก สี่ ออนแบบนี้นะครับซึ่งผมก็เลือกที่จะใช้ แบบนี้นะครับแบบต้มพร้อมด้วยเอาไว้เติมเอาไว้หยอดที่เป็นขวดน้ำแบบนี้นะครับใช้คู่กันอันนี้ไว้เติมเฉยๆนะครับแต่ว่าเรื่องของราคาจริงๆแล้วนะครับกว่าจะใช้หมดเนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่คือ ลืมอ่ะจริงๆไม่รู้กี่ปีนะครับกว่าจะใช้หมดสองอย่างนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับอาจจะดูเหมือนแพงแต่ว่าโซ่ของเรานะครับอย่าลืมว่ามันแพงกว่าราคา wax อีกด้วยนะครับโซ่ดีๆของเราชุดหนึ่งนะครับก็ สองพัน บาทแล้วถ้ามันอยู่ได้เท่าตัวหนึ่งโซ่ปกตินะครับผมก็ ผมก็รู้สึกว่าคุ้มนะครับเพราะว่าอย่างชุดนี้นะครับไม่รู้กี่ปีกว่าจะใช้หมดนะครับเพราะว่าใช้ทีเนี่ย แทบจะนิดเดียวจริงๆนะครับมันอยู่ได้นานมากสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อไปทางแท็บกรุ๊ปนะครับหรือว่า Thai Access Bike ได้เดี๋ยวผมขึ้น ไลน์แล้วก็ขึ้นเบอร์ติดต่อไปให้นะครับบอกว่ามาจากทาง Bicycle Diary นะครับเขาจะมีโปรโมชั่นสำหรับการแบบสั่งซื้อคู่กันแบบนี้นะครับให้ให้แฟนๆชาว Bicycle Diary นะครับลองปรึกษาทางร้านแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนะครับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับถ้าถามผู้ใช้งานนะครับผมรู้สึกว่าเวลาผมขึ้นเทรนเนอร์เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าห้องมันเงียบๆนะครับแล้วก็เมื่อก่อนจะมีเสียงโซ่อยู่บ้างนะครับปัจจุบันเวลาใช้เนี่ยเสียงโซ่นั้นก็จะหายไปนะครับจะทำถามว่ามันทำให้เรา save วัตต์ได้มากขึ้นหรือเปล่าอันนี้คงตอบไม่ได้เพราะเราไม่มีเครื่องมือวัดอะไรนะครับต้องไปดูการทดลองที่พูดถึงให้แล้วกันนะครับพูดถึงการทดลองแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆเดี๋ยวผมลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมที่ผมชื่นชอบที่สุดก็คือเรื่องของความสะอาดนะครับเวลาบางทีเรายกขึ้นแพ็คไปในรถยนต์ของเรานะครับมันไม่โดนนู่นโดนนี่แล้วก็เลอะเทอะนะครับเพราะว่ามันเริ่มสกปรกปั๊บก็เอาแค่ผ้าไมโคร ลูดลูดลูดแล้วก็หยอดเพิ่มเท่านั้นเองมันก็ง่ายดีนะอย่างที่บอกเสมอนะครับว่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียเราลองเลือกดูข้อมูลต่างๆแล้วก็ปรับใช้ให้เข้ากับตัวของเรานะครับถ้าเกิดบางคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะทำเองแบบนี้ก็ลองปรึกษาทางร้านก็ได้นะครับเผื่อยกเข้าไปให้เขาทำก็น่าจะได้นะครับก็หวังว่าเนื้อหาแบบนี้เพื่อนๆคงจะชื่นชอบนะครับอย่าลืมถ้าเกิดชอบยังไงก็กด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังมีของอะไรมารีวิวอีกเยอะเลยนะครับคอยติดตามนะครับแล้วถ้าเกิดเจอกันก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันได้นะครับวันก่อนเจอเพื่อนๆนะครับแล้วก็เข้ามาทักผมรู้สึกแบบใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยนะครับรู้สึกมีกำลังใจในการทำต่อไปมากนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะแล้วไงก็เจอกันใหม่ในเทปหน้าโอ้เทปดูโบราณไปเลยใน อี พี หน้าครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ